สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการที่เคารพและเพื่อนๆที่รักทุกคน ดิฉันเด็กหญิงมัณฑนายุติธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านวังไม้แดง ผู้เข้าประกวดการกล่าวสุนทรพจน์โครงการรักภาษาไทย ภายใต้หัวข้อ วัยรุ่นยุคดิจิทัล ใช้ภาษาไทยอย่างไรให้ปังและสร้างสรรค์ ภาษาไทยใครว่าเก่าฟังแล้วงาม คือถ้อยความเชื่อมใจไม่สิ้นสาย จะยุคใหม่ยุคไหนก็ไม่คลาย หากใช้ได้ใช้ถูกเป็นสิ่งงาม ในยุคที่โลกออนไลน์เข้ามามีอิทธิพลกับการใช้ชีวิต วัยรุ่นอย่างพวกเราไม่ได้เติบโตมากับสมุดจด แต่เติบโตมากับหน้าจอ ไม่ได้เขียนจดหมายด้วยหมึกซึม แต่พิมพ์ งับ กับใจฟูลงในแชททุกวัน และแบบนี้ภาษาไทยของเรายังจะปังได้ไหม ในโลกที่แปรเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของภาษา แต่มันคือเรื่องของความคิดและตัวตนของเราทุกคน วันนี้ดิฉันอยากจะชวนทุกคนให้คิดไปด้วยกันว่า การใช้ภาษาไทยให้ปังและสร้างสรรค์ ในแบบของวัยรุ่นยุคดิจิทัลควรจะเป็นอย่างไร หนึ่ง ปังแบบไม่พังภาษา คำฮิตอย่าง ฮะ เขา เธอ งับ หรือใจฟู น่ารักดีค่ะ ไม่ผิดที่จะใช้ แต่เราต้องรู้จักแยกแยะระหว่าง ภาษาพูดกับภาษาเขียน เวลาเขียนรายงาน พรีเซนต์งาน หรือสอบภาษาไทยต้องถูกต้อง เพราะมันคือเครื่องมือของความรู้ ไม่ใช่แค่เครื่องมือของความ cute สอง ใช้ภาษาไทยให้มีพลังบวก แต่ไม่บวกค่านิยมแย่ๆ ทุกคำที่เราพิมพ์อาจกลายเป็นกระแส ถูกแชร์ ถูกแคป ถูกพูดถึง ซึ่งเราเลือกได้ว่าจะใช้คำพูดแบบไหน จะพูดให้คนยิ้ม หรือจะพูดให้คนเจ็บ เพราะในยุคนี้คำพูดไม่ใช่แค่ตัวอักษรบนหน้าจอ แต่มันคือตัวตนที่คนทั้งโลกมองเห็น สาม ใช้ภาษาไทยสร้าง ไม่ใช่ซ้ำ อย่ากลัวที่จะเขียนความคิดของตัวเอง ไม่ว่าจะแต่งกลอนหรือทำคอนเทนต์เล่าเรื่อง เพราะในยุคนี้ภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตำรา หากพูดดีเท่ากับคนฟังมีพลัง หากเขียนดีเท่ากับความคิดถูกส่งต่อ และหากใช้ภาษาดีเท่ากับประเทศนี้จะน่าอยู่มากขึ้น สุดท้ายนี้หนูขอฝากไว้ว่า การเป็นวัยรุ่นยุคดิจิทัล ไม่ใช่แค่รู้ไว กดเร็ว เล่นคล่อง แต่ต้องเข้าใจคำว่าภาษา คือพลังที่เราถืออยู่ในมือ ถ้าเราใช้ภาษาไทยอย่างสร้างสรรค์ เราก็จะสามารถสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่ได้มากขึ้น และนั่นแหละค่ะ คือความปังที่แท้จริง ขอบคุณค่ะ